กิน Sizzler ยังไงให้ได้โค้กแบบฟรีๆ ดูคลิปนี้เลย ได้เวลาแล้วมาฉลองกันที่ Sizzler พิเศษสุดๆ ปีนี้โค้กกับ Sizzler ทำ decoration น่ารักน่ารักร่วมกัน ใครเป็นสเต็ก lover ห้ามพลาด กับเมนูสุดอลังการที่รู้ๆกันอยู่ และสลัดบาร์แบบจัดเต็มที่มีให้เลือกหลากหลาย เนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งผักและผลไม้เรายืนตักแบบ joy มาก น้ำสลัดเขาก็มีให้แบบฉ่ำๆขาดไม่ได้คือซุปนะคะ และเมนูสเต็กที่เลือกมาแล้วว่าเลิศทั้งสเต็ก beef loin และเบคอน สเต็กปลากระพงและเบคอน หรือจะสเต็กไก่ย่างซอสลาบที่ทานคู่กับโค้กใครมาเป็นกลุ่มก็ต้องเซตนี้ และเซตนี้เลย ขาหมูเยอรมันทอดแบบฉ่ำๆและเอาไปจิ้มซอสแบบนี้
ตาเด็กโอนอย่างเรา
กินเข้าไปแล้วฟินมาก และจิบโค้กไปด้วยอุ้ยเป็นความอร่อยแบบลงตัว กินต่ออย่าหยุดใครชอบรสชาติแบบไทยๆแนะนำเมนูนี้ สเต็กไก่ซอสลาบซอสอร่อยแซ่บและเมนูอื่นๆก็ฟินถึงใจ และที่บอกว่าความพิเศษของปีนี้ เมื่อทานอาหารพร้อมเครื่องดื่มโค้กครบ 500 บาทขึ้นไป ต่อบิลต่อใบเสร็จรับฟรีไปเลยโค้กไม่มีน้ำตาลขนาด 180 ml 2 กระป๋อง เอาให้ซ่ากันทั้งโต๊ะไปเลย ฟินๆแบบนี้ไปกันได้ที่ Sizzler ทุกสาขา